การแก้ไขรายงานในกรณีที่ต้องการให้ช่องบรรทัดมันชิดขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้ทำการแก้ไขโดยการทำอย่างนี้นะครับ เปิดการแก้ไขฟอร์มเอกสารขึ้นมานะครับ ในกรณีแรกเนี่ยเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ หัวเมาส์มันจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากดันขึ้นไปข้างบนนะครับกรณีที่สองก็คือบอกว่าตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ช่องบรรทัดตรงนี้อาจจะอาจจะไม่ตรงกับชาวบ้านเขา หรือว่าอาจจะเล็กใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะครับ ให้เรากดคลิกหนึ่งครั้งแล้วครับ กดกดชิปค้างไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นข้างบนนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นข้างบน เห็นไหมฮะ ก็ให้จัดให้มันตรงกันนะครับ จัดให้มันตรงกัน นี่นะครับ จัดให้ตรงกันซะ หลังจากนั้นก็ให้ยกข้างล่างขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ สังเกตหัวเมาส์นะครับ สังเกตหัวเมาส์จะเป็นเครื่องหมายบวก ก็ยกขึ้นไปนะครับ กดค้างไว้กดยกขึ้นไปนะครับ ก็บันทึกข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นก็ไปพิมพ์รายงานดูมันก็จะชิดกันขึ้นมาให้เองครับ